คุณอรชรโอ้สองยาย ยายโลล่ากับยายนิรนุช เอาไงลูก อรชรผอมลงหรือเปล่านะลูก หลบก่อนหลบก่อน นี่เดี๋ยวผู้ชมจะถ่ายให้ดูที่สองยายนี่น่ารักน่ารักนี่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 นั่งอยู่นี่ ก็เป็นแก๊งเดียวกัน <laughs> คุณยายลอล่า ยายนิรนุช ย่าอยู่ตรงนู้นมาลูกมามาเข้ามาเข้ามาอย่าไปใกล้ถนนมาอรชรมาลูกมา
Okay.
อย่าไปใกล้ถนนอย่าไปใกล้ถนนเดี๋ยวรถชน ตามมาตามมา follow me come on โอ้เขามีงานวัดด้วยงานฌาปนกิจศพ มีหน้าละพวกหลอนออกมาเพ่นพ่านหาอาหารยายพัชรีก็เห็นละ โอ้ย ลูกหมาไปไหนเนาะ หมามานี่วงแตกนะ ให้อาหารหมาก่อน <laughs> คุณยาย สองตัวนั่งอยู่ด้วยกันหมามานี่วงแตกนะเธอแพตตี้แพตตี้ คุณแพตตี้หล่อนก็ ชอบมาสูงสิง รอก่อนรอก่อนแป๊บเดียว ไอ้จิ๋วหลิวอรชรว่าไงลูกเธอผอมลงหรือเปล่าอรชร พี่ไม่ได้มาหลายวันเลย อันนี้คล้ายๆยาย่าแต่ไม่ใช่นะรีบให้ก่อน calm down calm down เบน มิสเตอร์เบน โอ้ไมโครไมโครไมโคร อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นลูกพี่ ใจเย็นใจเย็น
Okay.
ใจเย็น อย่ามาแย่งพี่นะ โอเค good boy good boy เบน no no Michael you share people ได้แล้วยังจะไปแย่งอีก
Okay.
ยายพัชรีใจเย็นลูกเดี๋ยวขอรีบให้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหมามาวงแตก ไหนล่ะคุณยายนีรนุชเมื่อกี้เห็นอยู่และละ โอเคโอเคเดี๋ยวรีบให้ก่อน calm down calm down คุณยาย calm down เอาขนมก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยกินนมขนมโอเคเอลเซ่ของโปรดพวกเธอ
Okay.
ทำไมไมเคิล no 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 อย่าแย่งกัดกัน no ยายอัญชลี อย่าไปแย่งเด็กทำไม นั่นหมามาแล้วสมน้ำหน้าหมามาแล้ว นินจามาแล้ววงแตกแล้ว อย่ากัดกัน จะกินแล้วถลบไปไกลนะนินจานะ เบนเธอได้หลายอันแล้วนะเบนเอาอีกเหรอเอา ใจเย็นใจเย็นยายได้หลายอันแล้วไม่ใช่เหรอลูกให้เด็กๆหน่อย แบ่งเพื่อนหน่อยจิ๋วหลิว ไอตัวเล็กอะหยิบเอาลูกหยิบเอาโอ้เก่งเก่ง ยาย เธอได้ทั้งนมทั้งขนมแล้วไม่ใช่เหรอเอาทำไมพวกเธอเยอะกันจังเลยปีนี้เอาลูกอ่ะ
Okay.
ใครได้แล้วแบ่งเพื่อนนะใครได้แล้วแบ่งเพื่อนนะ no no อย่าไปไล่กัน ทำไมลิงน้อยเยอะจังเลยปีนี้ เขาจะมาทำหมันให้ไหมเนาะ อ่ะลูกอ่ะจิ๋วหลิวอ่ะ แบ่งกันไอ้ตัวเล็กหยิบเอาหยิบเอา เอาไหมลูก เอาไหมลูกอ่อนเธอได้หรือยัง อ่ะหยิบเอาหยิบเอา อย่าแย่งกันเอาจิ๋วหลิวหยิบเอาเธอได้หรือยังนะเธอได้สองหน้าเธออย่าได้อีกแล้วอ่ะลูกอ่ะ เอาได้ทั้งนมทั้งขนมแล้วเอาห่อเดียวก็พอเอาห่อเดียวเอาลูกอ่ะ แบ่งเพื่อนหน่อยไอ้จอมแจมเธอได้แล้วใช่ไหม
Okay.
หัวโปกอ๋อ จะวิ่งไปไหน เออมาแล้วมาแล้วไอ้ อ่ะเธอหยิบเอา มาแล้วมาแล้วต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมมาเอานม เธอยังไม่ได้เหรอลูกอ่ะ ต้มเตี้ยมรอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเธออย่าเพิ่งไปเธออย่าเพิ่งไป
Okay.
ลูกอ่อนต้มเตี้ยมปีนี้มีอีกไหมลูก